ในมหาสมุทรนั้นเต็มเปี่ยมอยู่เสมอไม่ล้นฝั่งแม้ชั้นใดสาวกทั้งหลายของเราก็ฉันนั้น ไม่ล่วงละเมิด สิกขาบทที่เราบัญญัติไว้แม้เพราะเหตุแห่งชีวิตอ่ะตรงนี้คืออะไรรู้ไหม ถ้าบุคคลใดเนี่ยเข้ามาสู่ศาสนาของพระชินเจ้าถ้าบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นสกทาคาเป็นอนาคาเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยบุคคลเหล่านี้จะไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้วแม้เพราะเหตุแห่งชีวิต ไม่ต้องพูดเรื่องทรัพย์ไม่ต้องพูดเรื่องญาติไม่ต้องพูดเรื่องอวัยวะ แม้จะยอมยอมตายอ่ะ ยอมเสียชีวิตว่างั้นเถอะไม่ล่วงละเมิดเอายกตัวอย่างเช่น พระสารีบุตรเนี่ย ตอนที่ท่านเป็นโรคปวดท้องนะ ท่านก็ คุยกันกับพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะก็ถามท่านว่าอาวุโส ตอนที่ท่านเป็นฆราวาสเนี่ย ท่านหายจากอาการปวดท้องเนี่ยเพราะเหตุอะไร เออท่านก็บอกว่าโยมแม่ทำอาหารผสมข้าวยาคู แล้วก็บอกสูตรผสมปุ๊บๆไปไปตามลำดับ พระโมคคัลลานะก็บอกว่าถ้าเป็นบุญของกับผมหรือบุญของท่านยังมีอยู่พรุ่งนี้เราคงได้อาหารประเภทนี้มา ในระหว่างที่พระเถระสนทนากันอยู่นั้นเทวดาได้ยินเทวดาก็เลยไปเข้าสิง ชาวบ้าน พอไปเข้าสิงชาวบ้านแล้วก็อาละวาดบอกต้องทำอาหารแบบนี้แบบนี้แบบนี้พรุ่งนี้พระเถระจะมาบิณฑบาต <laughs> เบ็ดเสร็จพอตื่นเช้าขึ้นมาพระเถระก็ไปบิณฑบาตใช่ไหมโอ้โหได้ข้าวได้อาหารชนิดนี้เต็มหมดเลยพอกลับมาเบ็ดเสร็จปุ๊บมาหาพระสารีบุตรพระสารีบุตรท่านก็พิจารณาว่าเอ๊ะ ทำไมถึงเกิดความมหัศจรรย์อย่างนี้ก็พิจารณา ด้วยญาณปัญญาของท่านเพราะท่านมีอภิญญาญาณท่านก็เจาะไปรู้อ้าว มีเหตุไม่สมควรเกิดขึ้นก็คือเทวดาเนี่ยไปทำไปทำเลส ไปไปบังคับเป็นการไปกระทำในการหา อาหารมาโดยไม่ไม่บริสุทธิ์ท่านก็เลยบอกว่าอาหารนี้ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ฉะนั้นบอกว่าถ้าให้กับผมเนี่ยเสียชีวิตเพราะไม่ได้ต้องกินอาหารหรือยาประเภทนี้ยังดีกว่าที่จะไปล่วงละเมิด ในการที่จะไปกินอาหารแบบนี้ แล้วท่านก็ตั้งสัจจะว่าไม่กิน แล้วก็สละอาหารนั้นทิ้ง เห็นเห็นลักษณะดูไหมว่าไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทที่พระองค์ทรงตรัสดีไว้แล้วเนี่ยแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตอย่าว่าแต่ภิกษุเลยภิกษุณีก็เป็นอย่างนี้อุบาสกอุบาสิกาก็เป็นแบบนี้เอายกตัวอย่างเช่น ชาวกบิลพัสที่เป็นทหารเนี่ยเป็นพระโสดาบันก็มีเป็นสกทาคาก็มี ในคราวที่พระเจ้าวิทูธภะเนี่ย ยกกองกำลังไป ในการที่จะไปรบและไปฆ่า บุคคลเหล่านั้นที่เป็นทหารกล้าทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ ไม่ยอมที่จะ หยิบอาวุธยุทโธปกรณ์มาฆ่าศัตรูนะแล้วทุกคนก็นั่ง แล้วก็ปล่อยให้พระเจ้าวิทูธภะพร้อมทั้งทหารของพระเจ้าวิทูธภะนั้นตัดศีรษะ เห็นไหม ท่านไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทของพระเจ้าแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตแม้เป็นอุบาสกนะ เป็นทหาร นั้นบุคคลใดที่เป็นพระโสดาบันศีลของท่านจะไม่ขาดท่านจะไม่ล่วงละเมิดนี่คือความมหัศจรรย์ในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าใครเข้ามาสู่ความเป็นพระอริยะเป็นแบบนี้หมด